ถึงแล้วถึงร้านแล้ว
นี่ไง ร้านกะเพรากุ้งล้นตามรีวิว
อ้าววันนี้ปิดเหรอคะ วันนี้ร้านปิดค่ะ เปิดค่ะทุกคนไปค่ะเด็กๆวันนี้เราไปกินกะเพรากุ้งล้นกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินร้านที่ดังในโซเชียลนะคะก็คือกะเพรากุ้งล้นนะคะเราอยากรู้มากว่ากุ้งเยอะจริงอย่างที่เขาลงในรีวิวหรือเปล่านะคะวันนี้เราอยู่ที่สถานี mrt สามย่านค่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ พอไหมเด็กๆไม่พอ ก็คือเนี่ยเราตั้งใจจะไปมากวันนี้เราออกมาเช้ามากเลยนะเพราะยังไงคะเรากลัวกุ้งหมดค่ะเราต้องรีบไป อันนี้นะคะเราก็ข้ามมาอยู่ตรงฝั่งวัดหัวลำโพงแล้ว เนี่ยค่ะขึ้นมาก็ถึงวัดหัวลำโพงเลยค่ะ น่าจะอยู่ขวามือ เขาบอกนะคะว่าร้านเดิมอะค่ะปกติจะอยู่ที่หน้าปากทางวัดหัวลำโพงตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวเราต้องตามไปดูข้างในอยู่ในซอยเล็กๆนี้ อันนี้ค่ะนี่คือป้ายค่ะไปเลยเราตามเลย นี่นะคะถึงแล้วถึงร้านแล้ว
นี่ไง ร้านกะเพรากุ้งล้นตามรีวิว
อ้าววันนี้ปิดเหรอคะ อ๋อ วันนี้ร้านปิดค่ะ เสียดายมาก ครั้งที่แล้วนะคะเราผิดหวังจากการกินกะเพรากุ้งล้นมาแล้วนะคะวันนี้นะคะขอโทรโทรไปถามก่อน
สุดท้ายเขาบอกมาว่า ร้านปิดค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ร้านเปิดไหมคะ
เปิดค่ะ
เปิดใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ เปิดค่ะทุกคนไปค่ะเด็กๆวันนี้เราไปกินกะเพรากุ้งล้นกันนะคะ วันนี้ร้านเปิดด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เราโทรมาแล้วด้วยปะเราไปกินกัน เรามาถึงร้านแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะสั่งกุ้งกระเทียมกับกุ้งกะเพรานะ พี่ค่ะอันนี้หนูสั่งได้เลยไหมคะ อ๋อมีที่จด
เดี๋ยวใส่จานใส่กล่องเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
กะเพรากุ้ง ไข่ดาว
กุ้งไข่ดาว
แล้วก็กุ้งกระเทียม ใส่จาน
โอเคเราให้พี่เขาเลย
ได้แล้วค่ะ
ได้มาแล้วค่ะนี่นะคะ เมนูกะเพรากุ้งล้นนะคะ อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมแล้วก็กุ้งกะเพราแล้วก็เนื้อค่ะน่ากินมากๆเยอะจริงๆอย่างที่เขาบอกกันเยอะไหม เยอะที่สุด
หนูอยากกินแล้ว
กินเลยกินเลยกินเลย เป็นนะ
เวลาไม่เอาเปลือกกุ้งออกก่อนนะเวลาไม่เอาเปลือกกุ้งออกก่อนนะ
อันนี้พริก
กินแล้ว กินแล้ว ดูสิน่ากินมาก กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ
โอ้ น่ากินมาก
เนื้อไม่เหนียวด้วยอร่อยค่ะ
กุ้งอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอร่อยไหม
เหนียวไม่กินกุ้งเลย นี่เรามากินกุ้งกัน กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
กุ้งใหญ่จริง โอ้ลืมผงเข้าไปด้วย อืม อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
กุ้งสดไหม
สด
อืม
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
กุ้งกรอบมากทุกคน
ดีเลย เนื้อไม่เหนียว แต่ให้เยอะจริงๆ คำหนึ่ง ไปชิมกุ้งบ้าง ดูสิว่ากุ้งจะสดหรือเปล่า
หนู confirm ว่าสด
อืม ให้เยอะแล้วต้องอร่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
ยังไง
โอเคโอเคเลย
ข้าวก็โอเคมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าข้าวเนี่ยก็คือเอาข้าวสาวไห้กับข้าวหอมมะลิเนี่ยผสมกัน มันก็จะดูไม่ได้ร่วนมากนะคะ แต่อร่อยค่ะ ใครอยากมานะคะ แนะนำเลยทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ ว่าแบบกุ้งเยอะมาก สมกับคำว่ากุ้งล้นจริงนี่ สังเกตได้จากหางกุ้งทุกคน มันเยอะมาก อันนี้สำหรับสองจานนะคะ เหมาะสุดๆใช่ไหมกับคำว่า ร้านกะเพรากุ้งล้นกะเพราก็รสเด็ดนะคะทุกคนจริง อร่อยไหมลูก เออกระเทียมอร่อยนะคะ คือ Confirm ค่ะอร่อยจริง
แต่มาลองเขียนนะแล้ววิธีที่อัน
ฮะ เอาเลยเหรอ
อืม พิสูจน์กัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าตัวค่ะ ตรงของป้าป้ามีป่ะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวคิดว่าพี่คนขายน่าจะไม่รู้แล้วว่าใส่ไปกี่ตัว
อืมก็ตก
ยี่สิบเก้าค่ะทุกคน
ตกประมาณจานละสิบห้าตัว
อืม
ปกติไปกินร้านอื่นมีกี่ตัว ห้าตัวไม่เกินนะ
เต็มที่ประมาณนั้นแหละค่ะ อิ่มแล้วค่ะสำหรับวันนี้ที่มารีวิวกะเพรากุ้งล้นนะคะ คือต้องบอกว่าสามจานที่เราสั่งเนี่ยก็ไม่แพงนะคะก็คือกะเพรากุ้งเนี่ยจานละห้าสิบบาทอ้าว <laughs> จานละห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มีไข่ด้วยก็จะเป็นหกสิบส่วนกะเพราเนื้อเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบบาทมีไข่ด้วยก็จะแค่เจ็ดสิบบาทเองแต่ก็เยอะมากค่ะทุกคนคือวันนี้เราสั่งสามจานนะคะเรายังรู้สึกว่าเรากินอิ่มมากๆแล้วก็ เยอะสุดๆแล้วก็กะเพราอร่อยรสชาติดีมากค่ะทุกคนนี่ค่ะเรายืนอยู่ที่
ใช่
แถวไหนนะ
เอาหัวลำโพงเหรอ่ะ
หัวลำโพงใช่ค่ะวัดหัวลำโพงนะคะใครสนใจนะคะมาที่นี่ได้นะคะคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์นะคะ
กดแชร์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าไงก็ติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บุยบุย See you again next time. Goodbye.
โอ้โห